ครับสวัสดีครับ วันนี้มีสาระดีๆ มาแนะนำสาวกของ Scorpion นะครับ ของวงการฮอแล้วกันนะฮะวันนี้ ผมจะมารีวิวเรื่องเรื่องการเซ็ทสปีด ตัว Scorpion นะครับ Scorpion ทุกตัวนะฮะใช้แอปเดียวกันนะฮะก่อนหน้านี้นะครับคือ ที่เราจะต้องเซตเนี่ยเราจะใช้ต้องใช้ Scorpion เขาเรียกว่า ยู เอส บี V-Link นะครับ คือจะต้องเสียบในช่องที่เรา ฝั่งนี้นะครับ ในการต่อเข้ากับคอม แล้วเป็นสาย ยู เอส บี ต่อเข้าเข้ากับคอมนะฮะซึ่งจะต้องเราจะต้องซื้อ อของ Scorpion เขาเองนะฮะวันนี้ Scorpion ได้พัฒนาขึ้นมาใหม่แล้วนะฮะ เขา ให้สามารถใช้สาย ยู เอส บี ทั่วไปสายชาร์จโทรศัพท์พวกทั่วไปนะซัมซุงรุ่นเก่าผมผมไม่รู้ว่าเรียกหัวอะไรแบบนี้นะฮะ เสียบเข้าที่ตัวแล้วก็เข้ากับแอปเข้าได้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยววันนี้ ผมจะมา อธิบายว่ามันจะต้องทำยังไง ก่อนที่จะเราเอาสาย ยู เอส บี นี้มาเสียบได้นะครับอ่ะเรามาดูที่นี่นะครับ เริ่มแรกเลยนะครับ ให้เข้าไปที่เว็บ Scorpion อันนี้ผมมีประวัติอยู่แล้วนะครับ เว็บ Scorpion นะครับ อันเนี้ยผม register ไว้แล้วนะครับ ถ้ายังไงเขาจะให้เขาจะให้ register นะครับ คือเหมือนการสมัครเป็นสมาชิกนะครับ ซึ่งก็จะมีมีอยู่ตรงนี้แหละนะครับ register แล้วก็คลิกเข้าไป register ก็จะให้กรอกชื่อกรอกที่อยู่กรอกอีเมล นะรายละเอียดของเราต่างๆ แล้วก็ submit เข้าไปนะครับ ก็จะ เป็นสมาชิกของเขานะทำขั้นตอนตรงนี้เสร็จแล้ว นะครับ ให้มาที่ Support นะครับ ที่เมนู Support นะครับ แล้วก็มาที่ดาวน์โหลดนะฮะ อันนี้ ให้ดาวน์โหลดแอป Spoto เนี่ยนะครับ Scorpion Spoto โปรแกรมนะครับ ดาวน์โหลดอันนี้มา มันจะเป็นโปรแกรม zip นะครับ เอามาแล้วก็มาแตกไฟล์ ก็ไม่มีอะไรเรามาวางไว้ สมมุติ สมมุติว่าวางที่เดสก์ท็อปแล้วกันนะง่ายๆนะครับ แตกไฟล์ นะครับ แล้วก็อันนี้คือโปรแกรมมันนะครับ โปรแกรม แล้วก็ driver นะครับ เห็นว่า driver มีอยู่ สองสาม อัน อันนี้ที่ผมพูดถึงว่าเราจะต้องใช้สาย อันนี้คือ V-Link เป็นอันนี้นะครับ เป็นใช้สายที่เราจะต้องซื้อของอ่า ของ Scorpion เองนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสายมาให้ดู นะครับ แล้วก็อันนี้ ยู เอส บี ครับ ถ้าเราเราไม่มีสายเราไม่อยากซื้อสายให้ดาวน์โหลดอันนี้มานะครับ อันนี้เป็น driver ของ ยู เอส บี นะครับ ก็คลิก driver คลิกคลิกที่นี่มาอ่ะผมลองดูแล้วกันนะครับอ่ะมาวางอยู่เหมือนกัน อ่า นะครับ เราจะเห็นว่าอันนี้คือ Sproto นะครับ อันนี้เราก็ แตกไฟล์แล้วก็ติดตั้งมานะครับ ติดตั้งเลยนะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็แตกไฟล์ อันนี้เป็น ยู เอส บี นะครับ เป็น zip ของ ยู เอส บี ก็ออกมาแตกไฟล์แล้วก็ติดตั้งนะครับ หลังจากนั้นเราจะได้ตัวนี้ครับ แอปนะครับ ในส่วนของแอปเนี่ยเราจะได้ตัวนี้ นะฮะ ผม double click มา ถ้าเราติดตั้งแล้วเราจะได้ตัวนี้ นี่นะครับ double click เปิดขึ้นมา หน้าตาจะประมาณอย่างนี้ อ่าอ้าว driver ดูที่ drive ดูที่ ยู เอส บี ครับ ยู เอส บี นะครับ ก็เสียบเข้าไปที่พอร์ต ยู เอส บี เดี๋ยวขอดูข้างหน่อย อันนี้ นะครับ อ่า ถ้าสมมุติว่าเราจะ setting อะไรต่างๆนะครับ เราเข้ามานี่เลย ก็เสียบ ยู เอส บี เข้าไปตามปกตินะครับ เสียบสายที่ตัว speed แล้วเสียบนี่เข้า อันนี้ นะครับ จะเห็นว่ามันมีอยู่สองอัน เอ่อ ตอนตอนเข้ามาเนี่ยเขาจะให้ login ด้วยนะครับ อันนี้เห็นว่า อันอันนี้ผม login ไว้แล้วนะครับ เป็นอีเมลผม เอ่อ จะเห็นว่ามีสองอัน อันนี้สำหรับตัว สองร้อย แอมป์และ สามร้อย แอมป์นะครับ ตัว สิบสี่ เอส นะครับ อันนี้ ตัวบนเนี่ยนะครับ ส่วนตัวล่างเนี่ย อ่า เป็นของพวกตระกูล หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยสามสิบ นะครับ อ่ะ ผมคลิกนี่ เพราะเนื่องจาก speed ตัวนี้เป็นร้อย อ่า ร้อยยี่สิบ แอมป์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองนี้ก็ได้ครับ อ่ะ ลองอันแรกมันเกิดอะไรขึ้นผมให้ดู อันนี้เขาจะบอกเลยว่าเป็นสำหรับ อ่า ตัว สองร้อย แอมป์นะครับ ตัว คือเป็นตัวไหนมั่งเราเราจะดูจากตรงนี้นะครับ อ่ะ ลอง ลองกดให้ให้เขาหาดู อ่า เห็นไหมครับ อันนี้จะขึ้นมาอย่างนี้แหละ จะบอกชื่อนะครับ ถ้าเขาเจอนะครับ ถ้าเขาเจอเนี่ยครับเขาจะบอกชื่อเลย ชื่อ speed นะครับ อันนี้คือค่าต่างๆที่เราจะตั้ง อันนี้ผมตั้งเป็น V bar พี ไอ ดี ไว้เพราะว่า อ่า speed ตัวนี้ใช้กับ กล่องของ V bar นะครับ เราก็ตั้งเป็นต้องตั้งเป็น V bar พี ไอ ดี นะครับ อ่า อันนี้ บี ซี voltage ผมตั้งไว้แล้วนะ พอได้ สมมติว่าเราเราจะเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับ เราคลิกนี่เลย นะ เราจะ ใช้เป็นแบบทั่วไปก็คืออันนี้นะครับ ถ้าใช้กับ V bar ก็คืออันนี้นะฮะ ถ้าเราเลือก V bar พี ไอ ดี สมมติเราเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ เราต้องการที่จะนั้นเราต้องกด save นะครับ ตัวนี้เราต้องกด save ที่นี่ เห็นว่า save เสร็จเรียบร้อย นะครับ อันนี้ อันนี้คือความสะดวก นะดีที่ที่สะดวกอีกอย่างคือในกรณีเราเสียบสาย ยู เอส บี นะฮะเราจะเห็นว่าเราไม่ต้องเสียบแบตเลย นะเราดูที่นี่มีไฟติดนะฮะกล้องครับ คือเราไม่ต้องเสียบแบตเลย มันก็สามารถ set up ได้ มันก็ safe ทำให้เกิดความปลอดภัยด้วยนะครับ ลองไปใช้ดูผมว่าสปีด Scorpion ตอนนี้มัน ผมว่า perfect อะครับ perfect ร้อยยี่สิบ แอมป์ใส่กับฮอห้าแปดศูนย์เบสยาวห้า ห้าร้อยแปดสิบ มิลเนี่ยไม่มีตัด แล้วก็แรงแน่นอนนะครับ ไปลองดูนะครับ ขอบคุณมากครับ